คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองครับปลื้มใจได้ช่วยพร้อมด้วยเคนโดวันนี้เรามาเยี่ยมพี่นกครับซึ่งพี่นกเองประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็ต้องผ่าตัดกะโหลกศีรษะเหลือเพียงข้างเดียวป่วยนอนเป็นอัมพาตอยู่ที่นอนที่เนี่ยนะฮะกว่า2 ปีแล้วเผอิญว่าผู้ดูแลครับได้โทรศัพท์เข้าไปในรายการบอกว่าอยากให้เรามาช่วยเหลือหน่อยวันนี้เราเดินทางมาถึงที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับ
พี่นกครับ นอนอยู่นิ่งๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วนะครับ แกก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างใช่ไหมฮะพี่เอก
ครับผม
ครับพี่เอกชมรายการแล้วก็อยากได้ความช่วยเหลือนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่า พี่นกเองเนี่ยต้องนอนแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรครับ
ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำครับ
ฮะ
วันกับอีกคืน
ก็คือลื่นล้มในห้องน้ำ1 วันกับอีก1 คืนไม่มีคนไปเห็น
ครับผม
และหลังจากนั้น
เพื่อนเขาไปเรียกสงสัย ไม่หือไม่หาก็เลยพังประตูเข้าไปดู
ครับ
นอนอยู่ในห้องน้ำ
ฮะ
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ผ่าตัด เอากระโหลกทิ้งไปข้างอ่ะ
ฮะ คือตอนนี้ก็คือไม่มีกะโหลกหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ทำให้พี่นกเดินไม่ได้
ไม่มี เป็นครับผมเป็นอัมพาตไปเลย
แล้วผู้ที่ดูแลเองก็คือเป็นพี่เอกนะฮะที่ต้องดูแลทุกอย่างเลยการเป็นอยู่เราต้องดูแลยังไงบ้างครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยฮะ
ก็6 โมง คอย เปลี่ยนถ่ายน้ำไตแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเวลาเขาอึเที่ยว
ครับ ครับ
แล้วก็พอจากเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จอะไรเสร็จก็ ป้อนข้าว
อยากไปเที่ยวข้างนอกไหมครับ
ไม่ไป
นอนอยู่เหนื่อยไหมฮะ เบื่อไหมครับ
เบื่อ
กำลังใจอยู่กับใครครับ
ไม่มี
มีคุณพ่อไงครับคุณพ่อออกไป ทำงานอยู่ครับกำลังจะกลับมาแล้วนะครับ รักคุณพ่อไหมครับพี่ คุณพ่อทำงานจะดูแล พี่นกนะครับแล้วก็ไม่มีใครทิ้งนะครับ คุณพ่อกลับมาถึงแล้วนะครับคุณพ่อมนตรีนั่นเองครับซึ่งต้องเป็นผู้รับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งของที่บ้านแล้วก็การดูแล คุณนกด้วย เดือนเดือนนี้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมฮะ
เยอะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ5-6,000 บาทนะ
คุณพ่อมองเห็นลูกชายต้องป่วยแบบนี้แล้ว ในหัวใจของความเป็นพ่อเรารู้สึกยังไงฮะ
ก็ต้องทำใจครับผมไม่รู้จะทำยังไงฮะ เพราะมันเป็นไปแล้วเราก็ต้องทำใจ
ครับ
ครับบางทีมันก็อดทน ต้องอดทนนะ ดีนะให้กินให้ดีให้หายนะหายเร็วๆลูกนะ เคยดูแลอยู่ด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะพ่อจะดูแลลูกให้ดีนะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราได้เห็นถึงเรื่องราวความรักของคุณพ่อมนตรีแล้วก็ลูกชายครับถึงแม้ว่าลูกชายจะมีอาการเจ็บป่วยขนาดไหนก็ตามความรักของพ่อไม่ได้น้อยลงเลยนะครับ ยังคงดูแลได้อย่างดีงามและยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมที่อยากปลื้มใจได้ช่วยกับทางรายการครับสามารถที่จะร่วมบริจาคสตุ้งสตางค์ได้ที่ข้อความทางด้านล่างนี้นะครับมีเลขบัญชีขึ้นให้อยู่แล้วครับวันนี้ปลื้มใจได้ช่วยกับเคนโดรู้สึกปลื้มใจมากที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับขอบคุณคุณพ่อนะครับสวัสดีครับ
ครับ